วันนี้คุณยายพาทำขนมหัวเราะ เมนูย้อนวัยเด็ก เมนูโปรดของใครบ้างคะ กินคู่กับกาแฟหอมๆ หรือว่านมสดก็เข้ากันมาก พร้อมแล้วมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นำน้ำตาลทรายใส่ลงไปในไข่ไก่ 2 ฟองนะคะ ตามด้วยน้ำมันมะพร้าว 100 กรัม ใครจะใช้เป็นน้ำมันพืชหรือว่าเป็นเนยสดก็ได้นะคะ เกลือป่นปลายช้อน จากนั้นก็ตีให้ไข่แตกเลยค่ะ เราจะพักไว้ก่อนมาเตรียมในส่วนของแป้ง ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ 260 กรัม ผงฟู 1 ช้อนชา จากนั้นก็นำไข่ไก่กับน้ำตาลทราย แล้วก็น้ำมันที่เราตีไว้ใส่ลงไปในแป้งเลยค่ะ ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งจะได้ที่นะคะ นวดจนแป้งเนื้อเนียนไม่ติดมือ ก็คือใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำแป้งมาปั้นให้เป็นลูกกลมๆค่ะ คุณยายบอกว่าปั้นลูกเล็กๆนะคะ ไม่ต้องใหญ่มาก เวลาทอดเขาจะได้สุกง่ายค่ะ ปั้นเป็นลูกกลมๆเสร็จแล้วก็ใส่ลงไปในงาขาวเลยค่ะ คลุกงาขาวให้ทั่วแป้งเลยค่ะ จากนั้นใช้มือคลึงให้งาสนิทลงไปในเนื้อแป้งนะคะ เพราะว่าถ้างาไม่สนิทลงไปในเนื้อแป้งเวลาทอดเนี่ยงาเขาจะหลุดออกมาหมดเลยนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็ทอดด้วยไฟอ่อนค่ะ ข้อดีของการทอดไฟอ่อนคือ เขาจะออกมาสีเหลืองเสมอกันนะคะแล้วก็ไม่ไหม้ค่ะ ข้างในก็สุกด้วย ปุ้ยเคยทอดด้วยไฟแรงแล้วนะคะ ข้างนอกไหม้ข้างในไม่สุกค่ะ พอเหลืองกรอบแบบนี้เราก็ตักมาพักให้สะเด็ดน้ำมันได้เลย ปุ้ยชอบกินขนมหัวเราะมากเลยนะคะ ไม่คิดว่าจะทำง่ายขนาดนี้ ถ้าใครชอบลองไปทำกันดูนะ